สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเที่ยวไปกับออนนะคะ คลิปนี้ครูออนพามา โบราณสถานของไทยที่สำคัญแห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็น ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นะคะ อยู่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนตามไปชมกันเลยค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นะคะ เป็นปราสาทหินที่ยังสมบูรณ์มากกว่าที่อื่นนะคะ ของจังหวัดศรีสะเกษเรานะคะ เป็นปราพระปรางสามอันเรียงกันนะคะหันหน้ามาทางทิศตะวันออก ตรง ตรงกลางปราสาทกลางนะคะ ขุดพบ ขุดพบนะคะ พระพุทธรูปนาคปรกอายุพันกว่าปีนะคะ มีคนมาถ่ายรูปสวยงามกันเยอะเลยค่ะ พระพุทธรูปปางนาคปรกนะคะ ไปประดิษฐานอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เจดีย์ตรงนี้ด้านข้างนี้นะคะ อายุพันกว่าปีค่ะ ถ้ามีเวลาว่างครูออนจะพาทุกคนไปชมนะคะ นี่เป็นผนังด้านนี้นะคะ นี่ด้านทิศตะวันออกมี วัดนะคะ มีอุโบสถวัดนะคะ ผนังด้านนี้อาจจะ ผุพังด้านโน้นไปแล้วนะคะ อันนี้พระปรางเหมือนกันนะคะ ส่วนกำแพงด้านนี้ยังคงสมบูรณ์มากค่ะ นี่พระปรางด้าน ข้างนะคะ แต่ไม่ใช่สามอันเรียงกันที่เป็นพระพระปรางหลักนะ ผนังด้านนี้นะคะ ทุกคน ยังคงสมบูรณ์สวยมากค่ะด้านนี้นะคะ ด้านติดกับโรงเรียนนะคะ ถ่ายให้เห็นหลายๆมุมนะคะ ทุกคน นี่ถ่ายหันหน้าไปด้าน พระปรางหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆเรียงกันสามอันนะคะ ค่ะสำหรับตรงกลางนี้นะคะก็คือ พระปรางประธานตรงกลางนะคะสำหรับ ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นะคะ จะเป็นปราสาทเรียงกันสามอันนะคะ อยู่บนฐานเดียวกันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ มีอายุ พันกว่าปีเป็นศิลปะขอมโบราณนะคะ ศิลปะปาปวน เป็นโบราณสถานที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ สมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษณตอนนี้นะคะ โดยรอบ ผนังกำแพงจะผุพังไปบางส่วนแล้ว ด้านนี้นะคะ ผนังกำแพงยังคงสมบูรณ์อยู่นะคะ ยังคงเป็นหินเดิมตั้งแต่สมัย ขอมโบราณพันกว่าปีที่แล้วนะคะ สำหรับตรงนี้ มีการบูรณะด้านบนขึ้นโดยใช้อิฐมอญนะคะ เพื่อประคองหินให้ยังคงอยู่ ให้ลูกหลาน เอ้ยขออภัย ให้ลูกหลานได้เที่ยวชมค่ะ
ด้านในพระปรางหลักนะคะ มันหินมันผุพังไปเยอะแล้วนะคะ มีการบูรณะซ่อมแซมด้วยอิฐมอญนะคะ สมัยก่อนก็พระมหากษัตริย์เท่านั้นนะคะ ที่จะเข้ามาทำพิธีตรงนี้ได้นะคะ สามัญชน เข้าไม่ได้นะคะ
สำหรับคลิปนะคะ พาชมพระปรางปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงถ้าทุกคนชอบนะคะ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย